ดีใจดีใจดีใจมาเห็นพ่อ
อื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โทรนำนำอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
<laughs> โทรตลอดโทรนำตลอด ฮอดใส่แล้วฮอดใส่แล้วนะ
มัน ฮอดใช้แล้วฮอดใช้แล้วอยู่ตลอดกับอันพ่อเพิ่นนะ
พออยู่พวกบ่มีเงินซื้อกินขนมบ่ด้วย
<laughs> บอกนะแม่
บ่มีเงินซื้อกินขนมบ่
เป็นห่วงพ่อบ่คือหยัง
เป็นห่วงพ่อ
เออว้ามึงเนี่ยเจ็บเตะเลยลูกเลยฮะ
อ้าวบอกอยู่ว่าบ่ได้หยังก็ได้น้ำมันทาผิวมาให้เด้อกันนะบ่ได้บ่เนาะชิมเนาะ
โอ้มีแต่ขนมไงชอบ
นมได้สิ
อ่าขนมบ่นะ
เออซื้อขนม
ขนม
อ่าได้ของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ย
มาให้เพิ่น เออซื้อมาแต่ไทยครับอัน
อ่าของไทยได้นางเอ้ยน่ะ
ถือเอาลูกทุกอย่างนะ
ของไทยอ่ะ
ของไทย
ได้กินของไทย
กับน้ำถุงพี่กันยังอยู่สตรอเบอรี่ซื้อมาให้เพิ่น
อ่า
สตรอเบอรี่ปะ
เออสตรอเบอรี่
อ่าใช่ว่ามีของฝากของอันนั้นอยู่ใช่ซะ
เขาผากเอาลงไว้เพื่อนพ่อโน้พ่อหน้าหม่งเดียวเลย เพราะว่ามัน
อ๋อ
ใช่นั่น
ลายบ่เจ้าคนสิเอาไปมาบ่เจ้าคนสิแบ่งยังบ่ได้คัดแล้วก็เฮาสิคัดเป็นตรงเป็นธงแล้วก็ไปบริจาค
อ่าจะจะไปไปจะไปมาลัดพอเพิ่นอยู่ทางพี่น้องเอ้ยเนาะพาน้องซิมมา
นั่นน่ะ ไปไปไปย่างไป ไปย่างก่อนลูกหลานบ่ย่างเลย
อ่าเพิ่นเอาพอเพิ่นสิมาแล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
เอื้อยดิซะ
เพื่อนนั่น
เอ้ยอยู่เพื่อน
อืม
ก็เลย
มาแต่เช้า
มาลัด ทางพอเลย อ่าแต่คือได้ผ้าห่มใหญ่แท้นี่
ผ้าห่มนี่อาจจะรัดเอาให้
โดย
คนละผืนกับลูกจันทร์
ไปเพิ่นเห็น ยันว่าหายตุ้มอยู่พุ่นเอามาเอาเพิ่นมาเลยจัก
แม่น
ยัน <laughs> ยันเอาเพิ่นหายตุ้มอยู่พุ่นเนาะ ไปเอาของเพิ่นมา
สบายดีพี่น้องชาวลาว
มื้อนั้น ซื้อจนนั้น
พอกันอีกมารออัน
คนกินข้าวแล้วคนอย่างห้า
รถ เข้าบ้าน
วุ่นวาย
แต่เช้าพี่น้องเอ้ยหิวข้าวหิวน้ำบาดนี่มาแต่ ร้อยเอ็ดพุ่นมาแต่เช้ามาฮอดลาวเฮานี่บัด รอรถบาดเลย โอ้กำลังมาโอ้ย มาแล้วมาแล้วกลัวจะได้กลับจนบ่ายสองพี่น้องเอ้ย กลัวจะได้กลับจนบ่ายสองบ่ายสองพวกนี้เครื่องของกะ แมนเบิร์ดที่ โอ้ยนี่ก็
เอาขึ้นรถ เอาขึ้นไป
ไปไปเอาเครื่องขึ้นบาทนี่
ไปมาเอาเครื่องขึ้นเลย
เอาเครื่องขึ้นเครื่องขึ้น
อ่ะคุณนกแอนผมมาหามนะ
เอ๊ะ
งั้นเออลืมรถลูกเลยค่ะ
ก่อน ลายลายแน่พี่เอ้า คนนี้ไว้นี่ก่อน ไปไปเก็บเครื่องขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เพื่อสีอัน ได้เมื่อ
ไปขึ้นพูดเลย
เต็มรถเครื่องของกะ เบิดอยู่หรอ เบิดอยู่หรอกเนาะ เครื่องจนแน่นเลย มืดบ่ตัวนี้ก็เอาขึ้นให้นะกระเป๋าดำ โอ้อัดโหลดเลยไปกลับกลับกลับ
ว่างไว้เลย
กลับบ้านบ้านเลยขึ้นไปพูดเด้อทุกคนครับ
นั่งข้างหน้าลุงไงนั่งข้างหน้า
ไปนั่งพี่ดอก โหลดเลย
อืมอ่ะ
โอ
นี่มานั่งนี่ลูก
้ยเพื่อจะได้กลับพี่น้องเอ้ย จนบ่ายสองโมง ไปเมื่อพ่อกันอยู่บ้านน้าผู้ใดบ่ได้เมื่อ จัดแจงเครื่องเตรียมเครื่องไปบริจาคบ้าน ที่สิเป็นมื้ออื่นไปแหละที่เอาเครื่องไปบริจาคพี่น้อง
แป๊บนึงเด้อ มือไปถามสาวเนี่ยก่อน
โดยโดย ไว้เรือนพ่อน้องพ่อหน้าหม่งเดียวเลยเดี๋ยวจะได้มา จัดแจงหม่งเดียวกัน ลงแล้วหอดแล้วอ้าเพื่อสิหอดจนค่ำ
ไปเนาะ
<laughs> เพื่อสิหอดจนค่ำพี่น้องเอ้ย ไปจะได้เอาเครื่องลงบาทเนี่ย เอาลงไว้หม่งเดียวเลย
ลงนี่เบิดบ่
แม่นแม่นเอาลงนี่แหละ เอาลงไว้นี่เลย อืม
เจ๊เฮ้ย
นี่เครื่องทางตัวนี้เอาลงมา อ่า ข่อยตัวนี้ เอาลงไว้หม่งเดียวเลยจัดแจงก่อน
เพื่อนที่เฮา
อืม อึ๊บ คนไปหม่งเดียวไปหม่งเดียวเดี๋ยวมาจัดแจงแบ่งปันกันเดี๋ยวเอาไปแจกบาทนี่ เป็นมือใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ไหวเนาะ <laughs> มื้อนี้เมื่อยมื้อนี้ ออกไหมลูกไหม
ลูกงับพูไปอยู่พู
มื้อนี้บ่ไหวมื้อนี้บ่ไหว โอน เอาเครื่องของมาแต่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นแบ่งปันมาให้ปันแจกกัน หลายคู่หลายคน วันนี้เฮาสิเอาไปแจกสิทั่วถึงกันบ่บ่ทั่วถึงก็ว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเพราะว่ามัน เครื่องของเฮาเอามาก็เต็มที่แล้วเอามาก็บ่หลายพอประมาณนี้แหละ
แล้วขับพี่กัน ยกมาพี่กันเห็นยก
ยกเข้าพุ่นแล้ว
ลงบ้านน้อยบ่ได้ไหนยาย
ฮะ ก็กินงอด้วยจ้าก่อน
ที่หอกคันนั้นให้
ย่าเรา
ไอ้ย่าแล้ว
เอาไปส่งเอา
อ่าเครื่องน้ำหม้อ
แต่สิให้เครื่องก็ได้
อ่าร้อยร้อยหนึ่งค่ะเครื่องสามคน ของยายต่างหากเลยเนาะ
ยายต่างหากบ่
เพิ่นให้เขาต่างหากเด้
เออ
เจ้าก็ร้อยนึงยาย สามคนร้อยนึง เอาหักเครื่องร้อยหนึ่งเลย เออเจ้าร้อยนึงของเล็กหน่อยบ่ได้นั่นเด้
ขนเข้า ขนเข้าเฮาบ้านนี่
ไปเฮา
ไปขนเข้าเมียนก่อนเอาไว้เพื่อนพอน้องคนหน้า อย่างเดียว เดี๋ยวให้รถตู้ไปก่อน จนสีค่ำพี่น้องเอ้ย อืมอ่าอ่าไปขนเข้าเมียน มาลูกมา โอ้ย อ่าโหนักกันอีกพี่น้องเอ้ย หลายคัก วันนี้เฮากะสิขนมาไว้ นี่ มื้ออื่น มื้อนี้ก็มาขับเลยพี่น้องมันเมื่อย <laughs> เออ มันเมื่อยแล้วมือใหม่เฮากะสิ
ใจกัน
อัน เฮากะสิมาคัด
เออมาทำมืออื่นก่อนจังมาจัดแจงกัน
แม่นแม่นมื้ออื่นเนี่ยมาคัดแล้วก็คัดออกของผู้น้อยผู้ใหญ่แบ่งให้มัน
มาคัดมาแบ่ง
ทั่วถึงกัน
เวลาถึงเมื่อพุ่นบ่
จัดแจงไป
จักมันว่านี่แหละบ่ได้ยิน
นี่
ไปแน่มา
อ๋อไปหน้า
เอามา
เอามาลูก
เดี๋ยวจะให้พอหำมาส่ง
หลายพี่น้องไว้ผู้ มือใหม่จังว่ากันพี่น้องสำหรับนี่โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยบ่ไหวแล้ว อ่า วันนี้ก็สิได้ กลับก่อน เมื่อหาอาบน้ำอาบในพักผ่อน
อื่นจังมานั่นเออมื้ออื่นจังว่ากัน
มื้ออื่นจังว่ากันเนาะ เออ อ่ะ วันนี้ก็จะได้กลับก็ด้วยใช่แล้วพอ
มื้อนี้มันค่ำแล้วจัดกับคือสิยังบ่แล้ว
อ่า ไปไป กลับบ้านกลับซองอันนี้ก็จะได้ย่างลงไปพุ่นแหละย่างก่อน ให้พ่อน้องคนหน้ากลับก่อนเด้อ
โดยค่ะ
เด้อเด้ออ้าวอ้าวกลับกลับสบายดีเจ้าอ่าอ่าเดี๋ยวจะพ่อกัน
สบายดี มื้ออื่นจังมานั่นกันไหม
แมนแมน
เตรียม
ไป เยี่ยมน้องเอ้ย
ไม่ได้โทรให้เด็กน้อยมาหับบ่
อ่ะของลุง บ่ย่างเอาเข้าเดียวบ่เป็นหยัง ย่างเอาก้อนเมื่อยขี่รถเลย
เฮ้พี่หลายคนเลยเนาะ
เออขี่แต่รถ
ออกกำลังกายแล้วเบิ่งกัน
ออกกำลังกาย ย่างก่อนเนาะ ไปย่างเมื่อเฮือนลุงใหญ่จากเฮือนพ่อน้องคนหน้ากับบ่ไกลกันปานใด เดี๋ยวย่าง เลาะยืดเส้นยืดสายก่อนเมื่อยแห้งเลย ขี่แต่รถจนเมา ย่างเมื่อก่อนเนาะเบิ่ง ใหญ่สีอยู่ ถ่ายแต่เฮือนพ่อน้องพ่อหน้าลงไป สิ นี่แหละ ทางกับพี่น้องเอ้ยแตกต่างกันกับอัน ประเทศไทย หลาย มีงานอย่างเด้ เข้ามาในบ้านก็มีงานจัดกันอย่างใหญ่บ่ โอ้ เจ้าเจ้าเจ้าหากนมาฮอดหากนมาฮอด เออ โอ้ป้ามีงานอยู่เด้พี่น้อง งานปีใหม่ อ่า มีงานปีใหม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาในหมู่บ้านลุงใหญ่นี่ก็มีงานปีใหม่เล่นกัน คึกคืน ไปสองสามมื้อ หมดได้เล่นปีใหม่นะหมู่เลยลุงใหญ่นี่ ไปเอา เสื้อผ้าน้ำ ทั้งร้อยเอ็ดเลยพี่น้อง ถ้าผู้ติดตามคลิปลุงใหญ่ก็คือสิฮู้เนาะผู้บ่ติดตามผู้บ่เบิ่งเขามาเบิ่งใหม่ก็คือสิบ่ฮู้ ลุงใหญ่ได้ลงไปทั้งร้อยเอ็ด สองสามมื้อเลยพี่น้องลุงใหญ่ลงไปเอาเสื้อผ้าเพื่อว่าสิขึ้นมาแจก ผู้ยากไร้ที่บ่มีเสื้อผ้าใส่ ห่างมาจากเฮือนลุงจันทร์ใกล้สิฮอดเลยพี่น้องเฮ้ย ขี่รถ ตั้งแต่ออกมาจากร้อยเอ็ดออกมาแต่เช้าๆก็ ประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ยประมาณสิบเอ็ดโมง ก็มาฮอดมุกดาหาร แต่ข้ามมาก็แป๊บเดียว แต่มาถ่ารถอยู่คิว โดนพอสมควร รถเข้าบ้านลุงใหญ่มันบ่มีเนาะถ่ารถคันเดียว มันก็เลยซ่าแน่มาซ่าอยู่นี่ โอ้ลูกสาวเล่นมารับเลย <coughs> มาเร็วเร็วให้กอดแน่ <laughs> อ่าลูกสาวเล่นมากอดเลย <laughs> กี่ทอดเนาะกี่ทอดพอวะ
คิดฮอด
<laughs> เล่นมากอดแล้ว
ยี่ยังนี่นะ
อ่ะ
ฮัลโหล
อยู่ช่วยกันนี่ตัวนี้ก็ได้ตัว
ว้า
อ่า
วขนม
ดีใจดีใจดีใจมาเห็นพ่อ
โทษนำนำอยู่เลยพี่น้องเลยเนาะเพราะ
แม่ขนม
โทรตลอดโทรนำตลอดฮอดไซแล้วฮอดไซแล้วจ้ะ
ว่า หอดใส่แล้วหอดใส่แล้วอยู่ตลอดกับมันพอคนนะ
พ่อก็ยังไม่ได้กินฮอดข้าวเช้าอยู่ได้นี่นะ
มาแล้วบ่
เป็นห่วงพ่อยังเป็นห่วงบ่มีเงินซื้อกินขนมบ่หรือว่า เป็น <laughs> ห่วงบ่มีเงินซื้อกินขนมบ่
บอกนะแม่ เป็นห่วงพ่อบ่คือหยัง
เป็นห่วงพ่อ
เออว้าเบิ่งในเก็บเตะเลยลูกเอ้ยอ่ะ
อ้าวบอกอยู่ว่าบ่ได้หยังก็ได้น้ำมันทาผิวมาให้เด้อกันนะบ่ได้บ่เนาะจิมเนาะ
นี่ ทาดีกว่าลูกเอ้ย
โอ้ยมีแต่ขนมใหญ่ช่าง
ขนมแน่นี่
อ่าขนมบ่
เออซื้อขนมมาให้เพิ่น
ขนมอ่าได้ของฝากของต้อนพี่น้องเลย
เออซื้อมาแต่ไทยกับอัน
อ่าของไทยด้วยนะไงน่ะ
ถือเอาลูกทุกอย่างนะ
ของไทยอ่ะ
ซื้อ
ไทย
ได้กินของไทย
กับน้ำถุงพี่ก็ยังอยู่ตอรี่ชื่อไม้เพิ่น
สตรอเบอรี่ปะ
เออสตรอเบอรี่
อาใช่ว่ามีของฝากของอันนั้นอยู่ใช่สัก
เป็นของฝาก ของฝากเอาลงไว้เฮือนพ่อน้องพ่อหน้าหม่งเดียวเลย เพราะว่ามันหลายบ่เจ้าควบสิเอาไปมาบ่เจ้าควบสิแบ่งยังบ่ได้คัดแล้วก็เฮาสิคัดเป็นธงเป็นธงแล้วก็ไปบริจาคนั่นนะ
พ่อนั่น
ไปไปจะไปมาลัดพอเพิ่นอยู่ทางพี่น้องเอ้ยเนาะพาน้องชิมมา
ก็เลย ไป ไปลูกไปย่างไป ไปย่างก่อนลูกนะลูกย่างเลย
เพิ่นเอาพอเพิ่นสิมาแล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
เอื้อยได้ซะ
เพื่อนนอน
เอ้ยอยู่เพื่อน
อืม
ก็เลย
มาก็แต่เช้า
มาลัด ทางพอเลย อ่าแต่คือได้ผ้าห่มใหญ่แท้นี่
ผ้าห่มมันนี่อาจจะรัดเอาให้
โดย
คนละผืนกับลูกจันทร์
ว้าวเพิ่นเห็น ยันมาหายตุ้มอยู่พุ่นเอามาเอาของเพิ่นมาเลยจ้ะ
แม่น ไปตุ้มคมอยู่พุ่นแล้วเพิ่นเอาให้เลย
ยันเราเพิ่นหายตุ้มอยู่พุ่นเลย ไปเอาของเพิ่นมา
เออ
ไปขับเมื่อขับ
เตรียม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  สบายดีเบิ่งคู่ทุกคน
สบายดีสบายดี
<laughs> สบายดีปีใหม่บ่ได้เล่นฮอดปีใหม่นะหมู่ปีนี้อ้าวสบายดีสบายดี
ป้าลูกป้าเมีย
บ่ได้เล่นฮอดปีใหม่
ไปแต่ปี
เคยลาก็มาถ่าอยู่
เคยหลายก็มาถ่า
อ๋อสิออก
ถ่าตอนเคยบอกอยู่ว่าบ่จักทั้งน้องไผเอ็นทั้งน้องเคยทั้งน้องสาวมาถ่ามารอไล่อย่างเด้มาตอนนี้เนาะ
สิออกป่าแล้วเนาะ อ่าเคยลาสิออกป่า จักได้ยังนะ
ไปข้ามปีไปไปเข้าในพุ่น
ไปข้ามปีเลย
เอาไปเอาไปนี่กันเอาไปต้อนในเพื่อนพุ่นไป
มาฮอดเฮือนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยออกมาตั้งแต่พูดกันแต่เช้าๆ
เทียน
หากับเข้าเฮือนบัด
ได้จังเนี่ยดิ
มาฮอดเฮือนเลยมา
กันรอมาตอนอยู่บ่แม่นและรอมาตอนไปถึง
จัดแจงกัน ฮะ ฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยขอมงขอบใจ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเด้อลุงใหญ่ฮอดเฮือนเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ดีใจดีใจดีใจมาเห็นพ่อ
พี่น้องเอ้ย โทษนำนำอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
โทรตลอดโทรนำตลอด ฮอดใส่แล้วฮอดใส่แล้ว
มัน หอดใช้แล้วหอดใช้แล้วอยู่ตลอดกับอันพอเพิ่นนะ
เป็นห่วงบ่มีเงินซื้อกินขนมบ่ด้วยล่ะ
<laughs> บอกนะแม่
บ่มีเงินซื้อกินขนมบ่
เป็นห่วงพอบ่คือหยัง
เป็นห่วงพ่อ
เออว้ามึงเนี่ยเจ็บเตะอย่างลูกเลยฮะ
อ้าวบอกอยู่ว่าบ่ได้หยังก็ได้น้ำมันทาผิวมาให้เด้อกันนะบ่ได้บ่เนาะชิมเนาะ
โอ้มีแต่ขนมใหญ่ช่าง
นมได้นี่
อ่าขนมบ่นะ
เออซื้อขนม
ขนม
อ่าได้ของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ย
มาให้เพิ่น เออซื้อมาแต่ไทยครับอัน
อ่าของไทยได้นางเอ้ยน่ะ
ถือเอาลูกทุกอย่างนะ
ของไทยอ่ะ
ของไทย
ได้กินของไทย
กับน้ำถุงพี่ก็ยังอยู่สตรอเบอรี่ซื้อมาให้เพิ่น
อ่า
สตรอเบอรี่ปะ
เออสตรอเบอรี่
อ่าใช่ว่ามีของฝากของอันนั้นอยู่ใช่สะ
เขาฝากเอาลงไว้เพื่อนพ่อน้องพ่อหน้าหม่งเดียวเลย เพราะว่ามัน
อ๋อ
พ่อนั่น
หลายบ่เจ้าควบสิเอาไปมาบ่เจ้าควบสิแบ่งยังบ่ได้คัดแล้วก็เฮาสิคัดเป็นธงเป็นธงแล้วก็ไปบริจาคนั่นนะ
อ่าจะจะไปไปจะไปมาลัดพอเพิ่นอยู่ทางพี่น้องเอ้ยเนาะพาน้องซิมมา
ไป ไปลูกไปย่างไป ไปย่างก่อนลูกนะลูกย่างเลย
อ่าเพิ่นเราพอเพิ่นสิมาแล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
เอื้อยได้ซะ
เพื่อนนอน
เอ้ยอยู่เพื่อน
อืม
ก็เลย
มาก็แต่เช้า
มาลัด ทางพอเลย อ่าแต่คือได้ผ้าห่มใหญ่แท้นี่
ผ้าห่มมันนี่อาจจะรัดเอาให้
โดย
คนละผืนกับลูกจันทร์
ไปเพิ่นเห็น ยันมาหายตุ้มอยู่พุ่นเอามาเอาของเพิ่นมาเลยจ้ะ
แม่น
ยัน <laughs> ยันเอาเพิ่นหายตุ้มอยู่พุ่นเนาะ ไปเอาของเพิ่นมา